สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูโอนะครับ ในรายวิชาดนตรีศิลปะนะครับ วันนี้มาดูกันเลยนะครับ ว่าคุณครูโอจะสอนเรื่องอะไรกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ วันนี้คุณครูโอจะมาสอนเรื่อง การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงนะครับ วันนี้นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงนะครับ ก็คือเป็นการสร้างสรรค์นะครับ ดนตรีอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติได้นะครับ โดย เคลื่อนไหวให้เข้ากับจังหวะ หรือว่าทำนองเพลงหรือความหมายเพลงนะครับ มันไม่ยากนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะ สอนให้ดูเพลงง่ายๆสักหนึ่งเพลงนะครับ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงนะครับ นักเรียนจะต้องมี อารมณ์ร่วมนะครับ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ หรือว่ามีอารมณ์สุนทรีด้วยนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนอารมณ์ไม่ดีมาปฏิบัติอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ มันก็จะไม่มีความสุขหรือว่าท่าทางอะไรต่างๆ มันก็จะไม่โอเคนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าคุณครูเอาเพลงอะไรมานะครับ นี่เห็นไหมครับ คนนี้คุณครูเอาเพลง ข้ามถนนนะครับ อยู่ในหนังสือหน้า 14 นะครับ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเอาหนังสือมาดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้ฟังหนึ่งเที่ยวก่อนนะครับ เอาง่ายๆนะ เอาเมโลดี้ง่ายๆก่อนนะครับ เพลงข้ามถนน อย่ามือมอง ต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวา เมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนควรระวังเอ่ย มองแซะมองแซะแซะมองตะลุ่มตุ่มมอง เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ สำหรับเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนฝึกร้องแล้วก็ทำท่าทางไปนะครับ เรามาดูท่าแรกกันเลยนะครับ ท่าแรกนะครับ ให้นักเรียนยืนตรงนะครับ แล้วก็เอามือซ้ายเท้าสะเอวไว้ เอามือขวา มา แบมือคว่ำลงนะครับ ไว้ตรงที่หน้าผากนะครับ ให้นักเรียนก้าวเท้าขวาออกมาด้วย1ก้าวนะครับก้าวออกมานิดเดียวนะครับ แล้วก็ร้อง อย่ามือมองต้องดูข้างหน้า เพราะว่าจบท่อนนี้นะครับ ให้นักเรียนเอาเท้าขวา ก้าวเก็บแล้วก็ก้าวเท้าซ้ายออกมา1ก้าวนะครับเอามานิดนึงนะครับไม่ต้องก้าวเยอะนะครับแล้วก็ร้องว่าอีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่3นะครับ ให้เราทำท่า ขับรถยนต์ก็ได้นะครับกำมือมาข้างหน้าสองข้างนะครับ ร้องว่าถ้ายวดยานลายก็ต้องอดใจทน เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับท่าต่อไปท่าที่4ท่าที่4คือท่าที่เอามือซ้ายนะครับ ไปข้างหน้านะครับแล้วก็เอามือขวานะครับไขว้หลังไว้นะครับมือขวาไขว้หลังไว้อย่างนี้แล้วก็มือซ้ายไปข้างหน้านะครับ ร้องว่าอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนควรระวังเอ่ย นะครับ แล้วก็ท่าต่อไปนะครับ ให้นักเรียนเอามือเท้าสะเอวสองข้างนะครับแล้วก็ร้องว่ามองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุมมอง เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับ การฝึก ท่าเคลื่อนไหวร่างกายนะครับตามเพลงข้ามถนนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูอีกหนึ่งเที่ยวนะครับ ครั้งแรกนะครับเอามือซ้ายเท้าสะเอวนะครับแล้วก็ก้าวเท้าขวาออกไปนะครับท่าแรกก้าวเท้าขวาท่อนที่2ก้าวเท้าซ้าย ท่อนที่3ยืนตรงแล้วก็ทำท่าพวงมาลัยนะครับท่อนที่4ยืนตรง เอามือซ้ายออกมาทำท่าห้าม แล้วก็ท่าที่5ก็คือเท้าสะเอวแล้วก็โยกไปโยกมานะครับเดี๋ยวเราดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะร้องแล้วก็ต่อไปเลยนะครับ เตรียม เพลงข้ามถนน อย่ามือมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน หากยวดยานลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนควรระวังเอ่ยมองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุมมอง เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับเพลง ข้ามถนนนะครับ เดี๋ยว สำหรับวันนี้นะครับ จบคลิปวิดีโอนี้แล้วให้นักเรียนไปฝึก ทำท่าทางเพลงข้ามถนนร้องเพลง แล้วก็ส่งคุณครูเป็นวิดีโอนะครับ โอเคไหมครับ คุณครูไม่ได้เครียดนะครับสำหรับนักเรียนที่ ทำได้ดีหรือไม่ได้ดีนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนมีส่วนร่วมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ